สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังประโยชน์ของการสวดมนต์ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ ประโยชน์ของการสวดมนต์ ผลมันเกิดที่ใจออกที่ธาตุ ทรงอารมณ์ให้ดี ท่านใช้เวลาปีเดียวหน้าตาจะผ่องใส เพราะอารมณ์ดี โรคที่ไหนจะไปกินโรคที่กินคือโรคเป็นทุกข์ ถ้าจิตใจมีความสุข กระแสสุขสวดไปนี่นะท่านว่า จะเอาอายุกี่ปีก็ได้ท่านว่า อธิษฐานเอา ไปที่ไหนเป็นประโยชน์ ไม่ใช่ไปแล้วเป็นโทษ ชีวิตนี้มันสั้นไม่ใช่ยาวอะไร ท่านบอกถ้าสร้างบารมี พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ ถ้าเกิด100 ปีท่านเกิดที บางชาติต้องใช้ขันติอย่างมากเลยท่านว่า เอ็งลองดูชาตินี้ข้าอายุ 23 24 25 ข้าอธิษฐานอยู่กุฏิอยู่วัด ไม่ลงไปไหนตลอดชีวิต ข้านั่งอยู่อย่างนี้ 50-60 ปี สมัยก่อนอยู่กับท่าน ท่านนั่งมา 50 กว่าปีแล้ว ทำอะไรมันต้องอดทนท่านว่า บุญมันได้ทุกลมหายใจเข้าออก ไอ้ที่มันช้าๆกัน เพราะมันไม่เข้าใจ มันไปทำกรรมฐานแบบบังคับตัวเอง มันไม่ได้ทำใจให้สบาย ถ้าเองเดือดร้อนจิตวุ่นวาย เองนั่งยังไง มันก็ไม่สงบท่านว่า ถ้าอารมณ์เองดีนั่งไปสิ แป๊บเดียวก็สงบนิ่ง เหมือนนอนกลางคืน ถ้าอารมณ์ไม่ดี คิดโน่นคิดนี่มันก็ไม่หลับ เป็นทุกข์ ตายหน้าผากก็แล้วมันนอนไม่หลับ เพราะมันคิดโน่นคิดนี่ บทสวดมีประโยชน์ท่านว่าสวดให้หลับมีประโยชน์อย่างไร พอสวดหลับไปไม่นาน ในความฝันมันไม่มีทุกข์ มันไปฟังพระเทศน์บ้าง ไปสวดส่งวิญญาณบ้าง ไปทำบุญมั่ง ฝันเห็นพระมั่ง ฝันเห็นวัดมั่ง ฝันดีๆทั้งนั้น ไม่มีหรอกที่ฝันร้ายๆเหมือนก่อน นี่คือกลางคืน พอตื่นขึ้นก็สวดอีกถ้าไม่ลุก ตอนกลางวันอีก กระแสของพุทธ ธรรมะ สังฆะ กระแสจักรพรรดิอยู่ในโลกนี้ท่านว่า กระแสจิตเราอยู่ในกระแสความดีท่านว่า มันเป็นสายใยอยู่ท่านว่า ไปที่ไหนเราก็ปลอดภัย โรคกรรมก็จะไม่เกิด เพราะกระแสมันอยู่ที่พลังงานพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ บทนี้มันเป็นบทบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ท่านว่า ลองคิดดูนะ ถ้ากระแสสวดไปเรื่อยๆ กระแสกรรมจะเข้าได้ที่ไหน เทวดาแถวๆบ้านเราที่เราอยู่ เขาก็ได้ประโยชน์จากเรา ได้ความสุขจากเรา คิดดูซิว่าเขาจะทำอะไร เขาก็จะดูแลเราไหม มีใครจะทำอันตรายเราได้ไหม ไม่มี คนที่มาคิดทำอันตรายเรายังมีอันเป็นไปเลย อย่าว่าแต่ทำเลย นี่คือประโยชน์ ที่พูดเนี่ยเป็นประโยชน์ส่วนน้อยนะ ประโยชน์ส่วนมากที่สุดทิพย์อำนาจ อำนาจแห่งความเป็นทิพย์สามารถแยกอทิสมานกายได้มากมายไม่มีประมาณ บทนี้ไตรสรณคมกับจักรพรรดิท่านว่า เพียงแต่นึกก็แยกได้เลยท่านว่า กระแสกายกระแสจิตจะออกมา คนอยู่ใกล้ๆจะมีความรู้สึกเลยท่านว่า ไม่ใช่ไปที่ไหนวงแตกที่นั่นนะ มันจะเป็นพุทธพรหมปัญโญ เหมือนฉายาของท่านนะ ท่านว่า พุทธะแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน พรหมปัญโญ ผู้มีปัญญาอย่างพรหม เอ็งไปแปลเอง ท่านว่านี่คือประโยชน์ เอ็งจะไม่เกิดมันง่าย ต้องให้จิตมีบุญ จิตมีความสบาย จะสร้างบารมีมันก็ง่าย เอ็งไม่ต้องรีบไปไหน ให้ดูจังหวะ เวลา สถานที่ และโอกาส ให้พิจารณา เมื่อก่อนท่านสอน ท่านสอนเยอะนะ บางวันก็จำไม่ได้ บางวันก็จำได้ นี่คือประโยชน์ในการสวดมนต์นะ บางคนก็ไม่เข้าใจการสวดมนต์ ว่าสวดไปทำไม ไม่เข้าใจ สวดมนต์นี่สมัยก่อน ตื่นขึ้นก็สวดมนต์แล้ว คนมาว่าเราก็ไม่ได้ยินนะ มัวแต่สวดมนต์อยู่ มันไม่ได้ยิน มันเลยไปไม่ได้ยิน มันแว่วๆไม่ได้ยิน นี่คือประโยชน์ อยู่ว่างๆให้สวดมนต์ท่านว่า มัวแต่ไปคุยกัน รู้หรือเปล่าคุยกันบางอย่าง มันไม่ได้เรื่องได้ราว ถ้าคุยธรรมะก็พอว่า เดี๋ยวไปเลยทางโลกมั่ง เลยอะไรไปมันมั่วไปหมด มันไม่มีประโยชน์ ยิ่งมาอยู่ที่วัด มันไม่ต้องทำงานอะไร สบายเลย บุญล้วนๆเลย ตื่นขึ้นก็ได้แล้ว จนกว่าจะหลับ ถ้าทำอย่างหลวงตาว่า อย่างหลวงพ่อท่านว่า แป๊บเดียวท่านบอกไม่นาน พอจะเข้าใจเรื่องพลังงาน พลังงานไม่ได้สูญหายไปจากโลกท่านว่า สิ่งที่เรากระทำ สิ่งที่เราพูด กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม มันเป็นลูกอยู่ท่านว่า มันเป็นพลังงานอยู่ มันก็ไปตามจิต ภาพอยู่ที่ตรงที่กระทำ จิตก็นึกได้อยู่ คือกระแสของความจำ จำภาพที่ตัวเองทำ ทุกคนจำได้ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน มันจะเรื่อยๆไปอนาคต มีประโยชน์มาก ถ้าใครจะสวดก็สวด ที่นี่ไม่มีข้อวัตรนะ ไม่เคยบอกว่าต้องมาสวดนะ ใครจะสวดก็สวด ใครไม่สวดก็ไม่ว่าอะไร ถ้าไม่เข้าใจก็มาถามได้ สวดไปทำไม อยากให้สวดดูว่าสัก 10 ปีนี้ ว่าจิตจะมีอำนาจตามที่พูดไหม มันจะมีทิพยอำนาจไหม อำนาจทางจิตนะ อำนาจของความเป็นทิพย์ จิตมันเป็นทิพย์ แต่ต้องอาศัยธาตุกับจิตสะสมพลังงาน ธาตุ ธาตุมันสะสมไม่ได้ ท่านบอก มันสะสมที่จิต แต่ต้องอาศัยธาตุ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ตายแล้วทำไมไม่ได้ เพราะไม่มีธาตุ เพราะงั้นภพภูมิเขาเวลาเราอธิษฐานไว้นี่นะ เขาจ้องไว้ตลอดเวลา เราทำอะไรนึกอะไร เขาจะมาโมทนาหมด กระแสเขามารับทันที ประโยชน์มาก ถ้าทำได้ก็โมทนาสาธุ ดีกว่าหายใจทิ้ง บางวันคิดไม่ได้เรื่องได้ราว เผลอๆ ทำไม่ได้เรื่องได้ราว จริงๆ แล้วฝึก 5 ปีนี่รู้เรื่องเลยนะ นั่งอยู่ใกล้ๆ ใครนี่รู้เลยนะ ถ้าฝึกจริงๆ นะ ใช้เวลา 5 ปี ถ้านั่งไกลเขาจะรับกระแสได้เลย นั่งใกล้ๆ รับกระแสได้ทันที ถ้าเราสัพเพไปแล้วเรานึกไป เขาจะรับกระแสได้ทันที มีประโยชน์มาก พระเดชพระคุณหลวงตาม้า